สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าสำหรับคุณแม่ค่ะ เรามีแขกรับเชิญคือหนูน้อยมิลลี่ค่ะ เป็นลูกสาวของปุ้ยเองนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ บางทีที่เราต้องออกไปธุระข้างนอกนะคะ หรือว่าเราต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อย แต่ว่าเวลาของเราจำกัดมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเจ้าตัวซนนี่เองนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สำหรับลุคในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่ดูสดใสสวยในสไตล์คุณแม่ค่ะส่วนเทคนิคที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือการเลือกไอเทมที่ใช้งานง่าย ใช้ไอเทมน้อยแล้วก็สามารถแต่งมือเดียวได้ค่ะ เริ่มต้นที่ผิวก่อนเลยค่ะ เราทาครีมกันแดดก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทาคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยคล้ำใต้ตาค่ะ หรือว่าปกปิดจุดบกพร่องต่างๆบนผิวนะคะ ส่วนงานผิวนะคะ จะแนะนำให้ใช้พวกแป้ง two way ค่ะ เพราะว่าจะเป็นไอเทมที่ใช้งานง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะปุ้ยเลือกใช้แป้งเมลินนะคะ ทดลองใช้แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันทาง่ายมากแล้วก็ปกปิดได้ดีนะคะ รวมถึงมันติดทนระหว่างวันเนี่ยไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่ตกร่องผิวด้วยค่ะ ซึ่งปุ้ยนะคะจะเลือกใช้แป้งทั้งหมดสองสีค่ะ สีแรกนะคะ เราจะทาที่บริเวณกึ่งกลางหน้านะคะ เว้นกรอบหน้าไว้ประมาณสองนิ้วค่ะ หลังจากนั้นเราใช้สีเข้มนะคะ ทาที่บริเวณกรอบหน้าค่ะ วิธีนี้นะคะทำให้เราได้หน้าที่ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เฮ้ โอเค หน้าเนียนเรานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่คิ้วกันค่ะ การเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็วาด ดินสอลงไปที่คิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นแปรงนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้เนียน แล้วก็ใช้สีนะคะที่ติดอยู่ที่แปรงเนี่ยค่ะ มาปัดบริเวณหัวคิ้วนะคะ จากนั้นก็อาจจะย้ำเส้นนะคะให้คมขึ้น ส่วนการแต่งตานะคะปุ้ยก็จะเลือกใช้อายแชโดว์นะคะ ที่เป็นแบบแท่งแบบนี้ มันก็จะง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ซึ่งเราจะใช้สองสีนะคะ ก็คือสีอ่อนแล้วก็สีเข้ม แกล้ง Mommy อันนี้เราก็จะทาที่เปลือกตาให้ทั่วเลยนะคะ สีอ่อนแล้วก็อย่าลืมเปลือกตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้สีเข้มค่ะ ทาที่บริเวณหางตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ เกลี่ยเบลนนะคะ ให้สีมันดูฟุ้งๆขึ้น แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าทาสีเข้มไปแล้วมัน มันเข้มเกินนะคะ เราก็ใช้สีอ่อนทับลงไปอีก อันนี้ปุ้ยลองใช้สีขาวมุกนะคะ ลงไปที่บริเวณหัวตานะคะ ตาก็จะดูหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ อายแชโดว์ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาต่อที่อายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์นะคะ ก็เลือกใช้แบบที่เป็นดินสอนะคะ เนื้อครีม เลือกที่หัวใหญ่ๆนะคะ จะได้ทาด้วยมือเดียวได้ง่ายขึ้นค่ะ อายไลเนอร์นะคะ เราพยายามเลือกสีที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าเป็นสีเทาอ่อนค่ะ แล้วก็ทาที่บริเวณหางตานะคะ เราจะไม่ทาเข้มนะคะ ไปทั้งตานะคะ เพราะว่าลุคของคุณแม่นะคะ อยากได้ลุคที่ดู soft ๆมากกว่าค่ะ ปัดมัสคาร่ากันเถอะมิลลี่ การปัดมัสคาร่านะคะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ขนตาตกค่ะ แล้วก็ช่วยให้อายไลเนอร์เนี่ยไม่เปื้อนลงมาใต้ตาระหว่างวันด้วยค่ะ เริ่มทำลายข้าวของ มีแต่งช้าใช่ไหม หนูขี้เกียจรอแล้วใช่ไหม การปัดแก้มนะคะ เราจะเลือกใช้สีชมพูอ่อนค่ะ เพื่อให้ได้ลุคที่ดู soft ขึ้นค่ะ เฮ้ย เป็นยังไงอะ เป็นยังไงอะ รสชาติ ถ้าใครอยากให้หน้าดูผอมหรือว่าเรียวขึ้นนะคะ เราก็เพิ่ม shading ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ปัด shading นะคะ ที่กรอบหน้าค่ะ ไว้ไม่เอาไม่เอา shading ลูกไม่เอาไม่ได้ ให้ดูเฉยๆ ดูเฉยๆได้นะคะ ถ้าใครอยากให้หน้าดู bright ขึ้นนะคะ ก็เติมไฮไลท์ลงไปค่ะ ไฮไลท์ทานิดเดียวค่ะ ใต้ตา แล้วก็ T-zone หน้าผาก step สุดท้ายนะคะ เราจะทาลิปกลอสที่ริมฝีปากค่ะ เพื่อทำให้ปากเราดูแวววาวขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะ finish ผิวนะคะ ด้วยแป้งเด็กค่ะ ใช้พัฟแบบนี้นะคะ ตีแป้งออกไป เพื่อที่จะดูดซับความมันบนผิวของเรานะคะ แล้วก็จะได้ผิวสัมผัสที่ลื่นนะคะ เวลาที่ลูกมาสัมผัสหน้าเราค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลุคคุณแม่แบบสวย soft ๆค่ะ ดูสดใสได้ไม่ยากในเวลาที่ไม่มากค่ะ ค่ะ นอกจากการเลือกใช้ไอเทมที่ใช้ได้ง่ายๆแล้วนะคะ การจัดเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ ก็จะช่วยลดเวลาในการแต่งหน้าลงค่ะ ที่สำคัญเลยคือการเตรียมของเล่นให้พร้อมนะคะ เพื่อให้ลูกน้อยของเราเนี่ยมีอะไรเล่นอยู่ในมือตลอดเวลา จะได้ไม่กวนเราเวลาแต่งหน้าค่ะ